ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
เฮ้ยตายตาย มียาแก้ปวดหรอวะ
พี่หน่อยไปโดนอะไรมา
โอ้ไม่ต้องถามเลยเอายาแก้ปวดมา
ยาน่ะมีแต่ว่าพี่ไปโดนอะไร
มีเรื่องหน้าปากซอยดิพวกวัยรุ่นปากไม่ดีเฟียงเลยเงาะทำใจเสาะเย็บ18 เข็ม
เงาะโรงเรียน
เงาะกระป๋อง มันจะกลัวเสียฟอร์มนะ สวนพี่ด้วยตะเกียบนี่แหกเลยไหม
เกียบคู่แค่นี้นะ
ตะเกียบคู่หน้าจักรยาน เฮ้ยจริงเลย
แล้วพี่ทำยังไงอะ
จะเอาไว้ทำพ่อเหรอ พี่ตีหนังสือพิมพ์ดิ้นเป็นปลาดุกเลย
เฮ้ยแต่หนังสือพิมพ์มันเบานะ
เอ้ยหนังสือพิมพ์ห่อแป๊ก โอ้โหดิ้นยังไม่เลิกเลยป่านเนี้ย
โอ้โหนะเนี่ย เฮ้ยพี่หน่อยพี่หน่อย
พูดมา
สงสัยเขามาเอาคืนพี่แล้วล่ะ
พี่แอบตรงไหนได้วะ
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
เฮ้ยอย่าบอกใครนะ
ไม่บอกเข้ามาหลบในเลยนี่พี่ หลบนิ่งๆไว้เนียนๆ
เฮ้ย ไหนเล่า
เฮ้ย
น้อง
ครับ
เห็นไอ้ผู้ชายแก่ๆหัวงอกวิ่งผ่านทางนี้มั้งไหม
อ๋อ อยู่นี่
เฮ้ย ไหนบอกจะไม่บอกไง
ผมคนซื่อ
ซื่อบื้อเลยมึงอะ
แอะ
แอะไงอ่ะ
ต้องพูดมากไอ้เฮง ลากมากระทืบให้เละ
เดี๋ยวพอเละเดี๋ยวผมตักไปทิ้งให้ไอ้งอก
อย่าทำผมเลยพี่เบาหวิว
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
ทำแบบนั้นไม่ได้นะนายหญิง
ทำไม
คืนไปกระด้างกระเดื่องกับกองทัพอังวะเนี่ยนายท่านเนี่ยจะถูกปลดออกจากตำแหน่งนะ แล้วทรัพย์สินเงินทองไร่นาสาโทจะถูกริบหมดหมดเนื้อหมดตัวถ้าหมดเนื้อหมดตัวแล้วท่านอายุปูนนี้จะทำอะไรได้เดิน3 4 9ก็หอบแล้ว แล้วท่านหญิงเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวขึ้นมานายท่านไม่มีตำแหน่งนายหญิงจะทำอะไรจะกลับไปเป็นอาชีพเดิมไปเต้นโคโยตี้รูดเสาได้จะไหวเหรอ
ไอ้ผาดนี่เอ็งอย่าดูถูกข้านะเว้ยโถเมื่อก่อนข้าไม่ธรรมดานะเว้ยสมัยข้าเป็นโคโยตี้อะ
ไม่ธรรมดายังไง
เนี่ยฉายาอีดำดูดดิ้งเลยแหละจะบอกให้ โอ้โหร้านเนี่ยอยู่ได้เนี่ยเพราะข้าเลยนะ
จริง
ข้าเนี่ยเป็นตัวดึงแขกเลยนะ
ดึงแขกเข้ามา
แต่ทำไปทำมาไม่ไหวโดนแขกดึงอย่างเดียวเลยอะ
ไอ้ประวัติไม่ดีแล้วทำไมต้องมาประจานมาพูดกันในชาวบ้าน
แล้วช่วงนี้นายท่านเมืองเราเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤตเราต้องรู้จักเอาตัวรอดสิท่าน
เอ็งจะให้ข้าทำยังไง
ไอ้กองทัพอังวะสั่งให้ทำอะไรท่านทำไปเลยเดี๋ยวถูกอกถูกใจมันขึ้นมานี่เงินทองก็ยังอยู่ไร่นาสาโทก็อยู่ตำแหน่งหน้าที่ท่านก็ยังอยู่
เอ็งแน่ใจนะ
แน่ใจ เชื่อหัวทอสออย่างผมสิครับ นี่นายท่าน
ไอ้โถอย่าหลบสิหลบสายตาทำไมฮะถ้าคิดจะเล่นก็เอาเลยฮะ ไม่แน่จริงนี่หว่าโธ่
นายท่านนายท่าน แล้วที่สำคัญนะแผนการที่จะยกคุณหนูให้แต่งงานกับลูกชายแม่ทัพอังวะ ต้องสำเร็จในภายภาคหน้าศักดิ์ศรีอำนาจความสุขสบายจะเป็นของนายท่าน เชื่อข้า
แน่ใจ
อีผาดเองนี่ขายหน้าไม่พอเองคิดจะขายชาติอีกเหรอวะ
อะไร นี่หน้าข้าขายได้ด้วยเหรอ
แหมใครจะซื้อวะ
เราไม่ยอมขายชาติให้ใครอยู่แล้ว นี่ขมิ้น ยังไงนี่ลูกต้องแต่งงานกับลูกแม่ทัพเข้าใจไหม
โอ้ยพ่ออะเลือกให้หนูไม่ดูเลยลูกแม่ทัพมันหน้าแก่กว่าพ่อมันอีกนะ
เฮ้ยนายท่าน
เพื่อเป็นอนาคตของบ้านเรา
นายท่าน
ฮะ
ท่านแม่ทัพมา
แม่ทัพมา อ้าว ท่านแม่ทัพ สวัสดีครับเอ้ยท่านแม่ทัพมาทำไม
ไอ้พระอภิเลนน้อยมึงเห็นยังไม่รู้ว่ามาทำไม
เอ็งมาจากกรุงอันทะ ข้านี่ไอ้กรุงอันทะเหรออังวะ
เฮ้ยข้ามาจากอังวะ ของเองละวะ อังอะไร
บอกให้ แม่ทัพรู้นี่ฉันน่ะ อังกะลุง
ไปเล่นข้างนอกไป โถ่ ทำไมจะซ้อมกันไปงานไหนเลยยะ
งานคอนเสิร์ตสุเทพแอนเดอร์แซก
พูดกันเอาก็ได้
เธอนั่งก่อนท่านแม่ทัพมีอะไรล่ะท่านแม่ทัพ
น้อยมันต้องมีสิวะมาถึงขนาดนี้แล้วไม่มีได้ยังไงฮะมุ่งหน้ามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างมันต้องมีธุระใช่ไหมใช่ไหม
อย่าไปทำอย่างนี้นี่บ้านเขาไปทำถึงขนาดนี้เดี๋ยวผัวเขาถีบเอา
ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ผู้หญิงคนนี้คงคุมผัวอยู่นะ
เชื่อนะเกรงอกเกรงใจเขาบ้างบ้านเขาเดี๋ยวผัวเขาถีบเอา
แล้วนี่
เอ็งไม่รู้เรื่องเอ็งอย่ามายุ่ง
เดี๋ยวผัวเขาถีบ มันไปแล้ว มันไปแล้ว มันวิ่งไปแล้ว บอกแล้วให้ระวังตัว
เห็นไหมไอ้
นี่เมียฉัน
ผัวมันนี่ขี้ขลาดเล่นลับหลังถีบแล้วหนีดีกว่า
มันอาจจะมีตัวช่วย
เอาใหม่ไหมแล้ว
ไม่ต้อง
เอาละท่านแม่ครับ ท่านมาทำไมมีธุระอะไรว่าไปให้รู้
ถามได้ว่ามาทำไม
เอา
ไม่ต้องพูดไหมเอาแบบเดี๋ยวมากินไม่จ่ายก่อนเลยไหม
อะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ชักดาบ
ชักดาบไม่จ่าย
เดี๋ยวอย่าเล่นสิ
ไม่ให้เล่นใช่ไหมงั้นเอาจริง
ๆถ้าเล่นอย่างนี้เดี๋ยวให้ของลับหรอกเดี๋ยว
อะไรของลับ
ท่าน
นี่เจ้าจะให้ของลับข้ากันเลย
เอามา
อะไรพูดดี
ๆมันน่าเกลียดนะท่าน
มาเลยเกลียดหรอก
จะใช้อะไรเขา
ออกทีวีนะ
ให้ของลับ
เอามา
ให้ของลับเหรอ
มาเลย
อะไรเฮ้ยอะไร
เอามีดรับเลยเนี่ย
โอ้ย ไอ้ที่รับมีด
เขาทำมาให้แล้วต้องเล่นให้เขาหน่อย
อย่ามาทำตลกคุณพระ
ดูแต่เห็นว่าเราเป็นบ้าตลก
แม่ทัพกำลังเครียดอยู่ท่านรู้ไหม
เรื่องอะไรล่ะท่านแม่ทัพใจเย็นๆ
โอ้โห ถามได้ว่าเรื่องอะไร ไอ้ปะขยอวินบอกมันไปว่าข้ามาเรื่องอะไร
ที่ท่านแม่ทัพ
มันจะได้รู้สึกกันสักที
ที่เขามา
บอกเล่าให้มันฟังให้หมด
เขาเนี่ย
ไอ้พวกเข้าใจยาก
เขา
สมองหนาปัญญาควาย บอก
ที่เขามาเว้ย
มันเนี่ย
อะไรเนี่ย ไม่ต้องไปมองหาใครแล้วกูผลักเองอะ ก็บอกให้เว้นให้หยุดสิเมื่อกี้สั่งปะ
ก็บอกไปสิบอกไปสิ
นี่จะพูดอะไรจะพูดแล้ว
เอาพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ที่ท่านแม่
ไม่พูดก็ได้อีกคนพูดอีกคนพูด
ไหนเอามารับหน่อยที่มีดอะ เอามาที่ ดูที่จะลองที่มันคมไหม
พูดไปเลยพูดไปเลยพูดเลย
ที่ท่านแม่ทัพเข้ามาวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะครับ
ทำไมบ้านนี้น่ากลัวเหลือเกินวะ
มันลื่น
ฟังให้ดีท่านคุณพระ
มีอะไร
ที่แม่ทัพร้อนใจถึงก็ต้องมาด้วยตัวเองในวันนี้ก็เพราะวันนี้ที่ตลาดมันมีเรื่องกัน
เรื่องอะไร
ลูกชายของท่านแม่ทัพท่านมองเล่ยะแล้วเหล่าทหารโดนชายแปลกหน้าทำร้ายที่ตลาด
เอ๊ะ มันมีเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
โหมีเรื่องแบบนี้ได้ยังไงถามได้ถามลูกสาวเจ้าดูสิ
ฮะจริงเหรอขมิ้นมันเป็นความจริงเหรอลูกมันทำอย่างนี้ได้ฮะลูกไปยอมมันทำไมทำไมไม่ลูกไปสู้มันไม่บอกพ่อกับแม่ล่ะลูกฮะ
เอ้ ย มึงอย่านะนี่ท่านแม่ทัพนะเอะอะโวยวายอะไรกันลูกสาวยังไม่ทันพูด
อะไรกันวะเนี่ยอยู่ๆมากอดเมียกูบ้างชกเมียกูบ้างโดยที่ไม่เกรงใจกูเลยเหรอเนี่ย
นี่ท่านเป็นเมืองขึ้นของเราเราจะทำอะไรกับใครก็ได้
เอา
นี่เมียท่านใช่ไหม
ใช่
มีอะไรปะ
นี่มันต้องอย่างนี้สิวะ
เฮ้ย ไม่ต้องฟังให้ดีนะ
อะไรอ่ะ
วันนี้ที่ตลาดนะมีเรื่องกัน
ยังไง
ท่านมองเล่ยะโดนทำร้ายโดยชายแปลกหน้ามันยังไงลองพูดมาสิ
ก็ลูกชายท่านน่ะทำร้ายชาวบ้าน
แล้วเราไปทำร้ายเขาทำไมเนี่ยเขาเป็นรีบลูกเขาเป็นคู่แต่งงานกับลูกนะ
หนูไม่ได้ทำร้ายพ่อ
เอ้าแล้วใครอ่ะฮะ
ใครทำร้ายถามได้ไอ้ปะเล่าให้มันฟัง
ใคร
พูดไป
ที่โดนกระทำในวันนี้ ที่ตลาดท่านมองเล่ยะ ชายแปลกหน้ามาทำร้ายและอีกอย่างหนึ่งนะไอ้ชายแปลกหน้าคนเนี้ยมันคุยกับท่านด้วยแม่นางขมิ้นแสดงว่าท่านต้องรู้จักมักจีคุ้นเคยกันมาก่อนเป็นที่สนิทสนมเพราะฉะนั้นไอ้ชายแปลกหน้าที่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนำตัวมันมาให้แม่ทัพเดี๋ยวนี้
นำตัวมาไม่ได้ล่ะ
โอ้ยถ้านำตัวมาไม่ได้ยังไม่รู้อีกไอ้ปะบอกมัน โอ้ย
ก็พูดเองได้ก็ทำไมไม่พูดล่ะพี่โย่ง
ก็ให้พูดยังไง
นี่มันเหนื่อยนะเนี่ย
เหนื่อยเหรอ
ไหนจะจำบทตัวเองไหนจะมาจำบทพี่อีกอะ
ให้เขาเคลียร์ก่อนไป
เดี๋ยวเคลียร์แล้ว
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E
นี่ท่านใจเย็นๆก่อนนะอย่าเพิ่งโมโหเมื่อกี้ที่ท่านถามข้าเนี่ยข้าไม่รู้จักชายคนนั้นจริงๆนะคือข้ารู้แต่ว่าเขาขายขนมตาลน่ะ
ทำไม ฮะไอ้ขนมตาล
ขนมตาล
ไอ้ขนมตาล
ยังไงอ่ะ
มันขายยังไงวะ
มันขายยังไงเอาเท่าไหร่วะ
3 อัน 5 บาท
โอ้โห จะไปซื้อขนมตาลมาอีกไง
ไอ้คนขายขนมตาลแสดงว่าต้องรู้จักมักจีกันมาก่อน เอามันมามอบตัวซะเอาอย่างนี้ท่านแม่ทัพจะให้โอกาสไม่ต้องพูดนั่งเถอะนั่งนะ
ไม่ได้แล้ววะ
เดี๋ยวจะพูดให้
ยังไง
ทำหน้าให้น่ากลัว
จะให้ฉันทำยังไง
ท่านแม่ทัพ ว่าไงนะ
เอาไหนบอกนึกได้ไง
ท่านแม่ทัพให้โอกาสนำตัวไอ้ชายแปลกหน้ามาให้ท่านแม่ทัพ วันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ชาวบ้านที่นี่จะต้องเดือดร้อน
ก่อนเที่ยงกี่โมงล่ะ
ตอนเที่ยง
ก่อนเที่ยงกี่โมง
ก่อนเที่ยง 11 โมง
ก่อนเที่ยง 11 โมง
10 โมงได้ไหม10 โมง
อย่าต่อรองเลยราคานี้ไม่ได้บอกผ่าน ตอนพระอาทิตย์ตรงหัวนำตัวไอ้ชายแปลกหน้ามามอบให้กับท่านแม่ทัพถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็หมู่บ้านนี้จะต้องลุกเป็นไฟเข้าใจไหม
จริงเลยท่านแม่ทัพ หมู่บ้านของเราลุกเป็นไฟ
จำไว้กันแล้วกัน แล้วคอยดูมันว่าจะเป็นยังไง
ถ้าพวกเราละไม่ทำตาม แล้วแม่ทัพละจะทำอะไร
ไม่คือว่า
รำคาญมากเลยเนี่ยสับขาทิ้งซะดีไหมเนี่ย ไม่ต้องร้องแล้ว
ยังไง
พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงตะวันตรงหัวเมื่อไหร่นำตัวไอ้ชายแปลกหน้ามามอบให้กับท่านแม่ทัพไม่อย่างนั้นแล้วก็หมู่บ้านนี้จะต้องลุกเป็นไฟเข้าใจไหมเฮ้ยกลับ
ครับ เฮ้ย ฉันต้องสั่งแก
ไอ้หัวหน้าไอ้ลูกน้อง
ก็เอาที่ถึงตอนสั่งแล้วก็จะได้หมอบ
เฮ้ยพวกเรา กลับกันเลยไป
เดี๋ยว พวกเรานี่มัน เหมือนมาแบบกองทัพนะ
สองคนเนี่ยสองคน
ก็สั่งดีๆจะได้รู้
มากันกี่คน พอนามนละต้องว่าไป
ไม่ได้กลับกันแล้ววันนี้ ไม่ต้องไปเล่นกับเขาปล่อยเขาไปเล่นกัน
จำเขาไว้ไอ้ปะ
เจอกันแล้วได้ร้องเนี่ยมันสนุก
ไอ้ปะ
โอ้โหชา จะไปไหนกันแม่ทัพ เดี๋ยวจะไปคอยรับให้ถูกใจ
เฮ้ย
ไปเล่น
ไอ้ปะ
นี่ไม่ไปที่จะทุบด้วยหมอนเนี่ยไปเท
หมอนอะไรนั่นหมอนอะไร
หมอนอิง
ฮะ
หมอนอิง
เอ้าไม่เล่นหมอนทองหมอน
ไหนตรงไหนของหมอนทอง
ไปเคลียร์กันที่บ้านได้ไหมก่อนเที่ยงตะวันตรงหัว ไอ้ปะ
ครับ
กลับ
ครับ
ไป
แม่ทัพติงตองแม่ทัพติงตองเรื่องกลัว
ทำไงดีท่าน
แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าตอนเที่ยงแล้วยังไม่ได้ไอ้ตัวนี้มาให้เขาเนี่ย
คนขายขนมตาลเนี่ย
ฉะนั้นเราก็ต้องไปเกณฑ์ชาวบ้าน ไปหามันแล้วเพื่อไปส่งตัวให้มันก่อนเที่ยง
ไม่เป็นไรเดินทางอย่างปลอดภัยอยู่แล้วฉันมีของแก้ของกันไว้หมดแล้ว
อะไรกัน
อันนี้ กันแดด เฮ้ยกันฝนกันฝน กันฝน
อ๋อฝนตก
อันนี้
อะไร
กันแดด อันนี้
กันไกล
เอาไว้ตัด
อ๋อ
อันนี้ เอาไว้ฟังเพราะๆ
กันอะไร
เพลงกันตึม อันนี้
อะไรอ่ะ
กันจร นี่ อันนี้
กันอะไร
กันโง่ เลยไม่ทิ้ง นี่
เอากันอะไร
กันหนี
ไม่ต้องเล่นกัน
นี่แม่มึง
อะไรพ่อมึง
แม่มึงก็สิ
พ่อมึง
บ้านนอกเขาเรียกกันอย่างนี้นี่แม่มึง
มีอะไร
เฝ้าบ้านให้ดีอย่าให้คนแปลกหน้ามันเข้ามาในบ้านเราเด็ดขาดเข้าใจไหม
ได้พี่ห้ามคนแปลกหน้าเข้าบ้าน แล้วเกิดหน้าแปลกๆอย่าให้ผาดอ่ะ
โอ๊ยไอ้นี่ฉันจะพาออกนอกบ้านอยู่แล้วอย่าให้มันเข้า
เอาไปแล้วไม่เอามันกลับมานะ
กลับมาสิ
นี่ขมิ้นคะเดี๋ยวลูกเข้าบ้านให้ดีนะจำที่พ่อเขาสั่งไว้หรือเปล่า
ได้จ้ะ
ห้ามให้คนแปลกหน้าเข้าบ้าน
จ้ะจ้ะ
ดูบ้านให้ดีนะลูกนะ
จ้า
เดี๋ยวแม่เข้าไปดูซีรีส์เกาหลีต่อ
ติดซีรีส์อะแม่เดี๋ยวจะดูให้อย่างดีเลยจ้ะแม่ พี่ซ้อน พี่ซ้อน
ต้องขอโทษด้วยนะ
อะไร
ที่ต้องทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนเพราะฉัน
เดี๋ยว นี่เจ็บแผลจนสมองไปหมดแล้วมั้งน่ะ
อะไรล่ะ
อะไร อยู่ดีสายญาติเข้าสิงหรือไง
อ๋อ
จะดึงทำไมให้มันสูงเล่า
ไม่หรอกเอิญเมื่อกี้เข้าไปแล้วไอ้นางทองมันไม่ยอมออกไปไหนก็ไม่รู้จะทำอะไร
อย่าบอกนะว่า บ้าหรือไง
ก็บอกให้มันนอนอยู่นั่นแหละฉันก็เลยแอบฟังอยู่เอางี้ว่าฉันไม่อยากให้ทุกคนต้องเดือดร้อนเพราะฉันอะ
นี่บอกตรงนะเมื่อกี้ดึงสูงขึ้นมาพยายามมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เหรอเป็นธรรมดาหน้าฝนมันจะหดเข้าท้อง นี่ฉันขอโทษนะที่ต้องทำให้พวกเธอเดือดร้อนเพราะฉันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะไอ้พวกนั้นเนี่ยนะมันก็เก่งแต่ปากมันขู่ไปอย่างนั้นแหละถึงเวลาเอาจริงนะมันไม่กล้าหรอกพี่แต่ฉันว่านะ พี่อะรีบหนีไปเถอะนะหนีไปจากที่นี่เถอะอย่าพวกมันกลับมาแน่
ฉันหนีไปเหรอ
จับทำไม
ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องเอะอะโวยวาย พวกเจ้าทั้งหมดชาวบ้านที่นี่ดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง นี่ตะวันตรงหัวแล้ว นี่ถ้ายังไม่มาอีกแล้วก็แกสองคนก็เตรียมตัวตายได้แล้ว
นี่ ข้าสองคนไม่ใช่ข้าวต้มนะจับข้ามามัดทำไม
ปากแก จะตายหรือไม่สำนึก พระองค์ ตอนนี้ตะวันตรงหัวได้เวลาแล้วพะยะค่ะ
สิ่งที่พวกเจ้าจะได้เห็นต่อจากนี้ คือพวกเจ้าจะได้รับโทษ ฐานมาทำร้ายลูกข้า ดูสิ หน้าตาบอบช้ำไปหมด ใครจะทนได้เมื่อเห็นลูกที่แสนรักของตัวเอง โอ้ นี่มันทำอะไรเจ้าตรงนี้ ไปโดนอะไรมาบอกไปนี่ฝีมือของพวกเจ้านะเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
เป็นอะไรลูก
ชนต้นมะขวิด
ต้นมะขวิดต้นไหนเดี๋ยวบอกพ่อ
เนี่ยนี่ด้วยนี่ด้วย
อันนี้มันทำอะไรโดนอะไร
ชนต้นมะม่วง แล้วมะม่วงต้นนั้นอ่ะมันได้กับต้นมะเฟืองด้วย
เดี๋ยวพ่อจะให้ทหารไปจับมันมาประหารชีวิตทั้งต้นมะม่วง
ท่านแม่ทัพ ถามจริงๆเถอะลูกหรือพ่อเนี่ยคนนี้
ลูกฉันลูกโอ้โหลงใจเย็นใจเย็น
ท่านรองแม่ทัพ
ใจเย็น เนี่ยไอ้ออมเทน
ขอรับ
เองจัดการทำโทษมัน
ไอ้พวกนี้มันต้องทรมานให้
หยุดก่อนท่านแม่ทัพ หลีกทางหน่อยสิ
มีอะไรล่ะคุณพระ